รัฐมนตรีหญิงเหล็ก ตอนที่ สี่สิบเจ็ด บทประพันธ์ของ สิงขร วงศ์จิตติมา พลโทวิชาญเป็นพยัคฆ์ที่เหนือเชิงอยู่แล้วรีบเคี้ยวหมูน้อยธรรมดาอย่างประณีตบรรจง อ่อนเป็นของฉันเถอะนะ ฉันจะคุ้มครองเธอไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอได้ว่าแล้วก็ชากข้อมืออ่อนทาบร่างลงบนร่างของเขา และไม่ปล่อยให้นาทีทองผ่านไปนายพลนักรักจูบไซตรงซอกคอเม้มนับอย่างรวดเร็ว อ่อนสถานเยือก เส้นเอ็นคล้ายถูกบั่นไปหลายเส้นแต่ยังพอมีแรงดิ้นอยู่ในในผลขาไม่เอานะคะอ่อนยังเป็นเด็กอยู่เลย ท่านอย่างรังแกอ่อนสิคะบอกทั้งที่ยังเคลิ้มอยู่ แต่พลโทวิชาญไม่ฟังพลิกกายให้อ่อนอยู่ข้างล่างแล้วจูบดะไปทั่วจากนั้นผ้าผ่อนของทั้งสองฝ่ายก็ปลิวว่อน วิชาญไม่ปล่อยให้มีจังหวะว่างอาจจะทำให้อ่อนฟื้นตัวได้อุ้ยท่านขาแต่พลนักรักกำชัยไปกว่าครึ่งแล้วที่จะประเด็จศึก แต่ก็ยังใจเย็นทุบกระท้อนให้น่วมซะก่อนเพื่อความหวานฉ่ำของเนื้อใน ทุกอย่างดำเนินไปตามใจปรารถนาของพลโทวิชาญกระทั่งเข้าได้เข้าเข็มในที่สุด เมื่อสุขสมอารมณ์หมายแล้วอ่อนเริ่มบทบาททันทีพลิกกายนอนคว่ำหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นนี่อ่อน ร้องไห้ทำไมอ่ะเมื่อกี้ฉันเห็นเธอมีความสุขออก อ่อนอุตส่าห์หนีร้อนมาเพิ่งเย็นทำอ่อนได้ไงคะ สรรพนามจากคำว่าดิฉันหายไปกลายเป็นสรรพนามที่ถนัด ผู้การนักรักพลิกกายใช้ฝ่ามือลูบหลังเบาๆพลางปลอบประโลมด้วยเสียงนุ่มนวล อืมเธออย่าพูดอย่างนั้นสิ ฉันทำแล้วฉันก็ต้องรับผิดชอบ ความจริงของแบบเนี้ยมันมีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะธรรมชาติให้มาแบบนั้นไม่จริงอะ ท่านได้พลข่มขืนอ่อนอ่อนจะไปร้องทุกข์กับหนังสือพิมพ์อ้าว ไงเป็นอย่างนั้นล่ะพลโทวิชาญหลุดปากออกมาพร้อมผุดลุกขึ้นนั่งกลางห้องนอนทั้งไม่สวมเสื้อผ้า หมูน้อยธรรมดากลายเป็นหมูเขี้ยวตันขึ้นมาซะแล้วและพร้อมที่จะขวิดเอากับท่านก็ท่านขืนใจอ่อนนะทั้งที่อ่อนหนีร้อนมาเพิ่งเย็นแท้ๆอ่อนต้องกระพบหนังสือพิมพ์กาตวีให้ได้เลยค่ะอืมเอาละเอาละอ่อน จะให้ฉันทำยังไงก็ว่ามาสิความจริงฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าเธอน่ะมาหาฉันถึงที่เอง ไม่รู้ล่ะมาถึงที่หรือไม่มา อ่อนก็ถูกท่านข่มขืนอ่อนเป็นผู้เยาว์ด้วย ความเป็นผู้เยาว์ ทำให้สาวสลามรู้ ยิ่งถูกจี้หนักเข้าไปอีกรัฐบาลเนี่ยเขาปกป้องผู้เยาว์ไม่ถูกทารุณกรรมทางเพศ ถือว่าท่านกลับทำทางที่เป็นผู้บังคับบัญชาทหารนะพุทธวิชาญเหงื่อเริ่มผุดซึมไม่คาดคิดว่า จะง่ายตอนแรกยากทีหลัง แล้วเธอจะให้ฉันทำอย่างไรล่ะ อ่อนไม่รู้เรื่องทางนั้นหรอกค่ะพรุ่งนี้อ่อนจะไปฟ้องหนังสือพิมพ์ ทำไมต้องไปหาหนังสือพิมพ์ว่าฉันอยู่ต้องคนอัดทำไมไม่พูดจากัน พูดทำไมล่ะคะก็ท่านข่มขืนอ่อนนี่เธอคิดจะไปฟ้องหนังสือพิมพ์แล้วจะได้อะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ อ่อนนอนคว่ำหน้าสะอึกสะอื้นเสียงดัง และพูดต่อไป ได้อะไรอ่อนก็ไม่รู้หรอกค่ะเกิดรู้ว่าถ้าข้าราชการรังแกเนี่ยต้องพึ่งหนังสือพิมพ์อย่างเดียวเท่านั้นนะ ถึงจะได้รับความเป็นธรรมนายพลนักรักถึงกับสะดุ้งเฮือก นี่ใครบอกเธอก็นักการเมืองนะสิคะ นักการเมืองพวกเนี้ย หนาวปืนจ่อคอหรือไม่ก็ลากรถถังออกสู่ถนน สมัยเนี้ยปฏิวัติล้าหลังมาแล้วล่ะคะท่าน นายพลวิชาญหันขวับมาทางอ่อน เธอจะเอาไงกันก็บอกมาสิก็อ่อนพูดแล้วนะคะท่านไม่ได้ทำอ่อนเลย เขาขยับมือเข้าไปใกล้ใช้มือลูบรอนตะโพกเขาเอางี้ไหม ฉันใช้เงินเธอสามหมื่นบาท เพื่อเป็นการปลอบขวัญ และจะเลี้ยงดูแลเธออย่างดี ให้เข้านอกออกในในค่ายนี้สบายเลย ตอนนี้ก็รับเงินไปทันทีเลยตกลงนะสามหมื่นบาท ฉันจะให้เธอทันทีแล้วก็คุ้มครองเธอให้รอดพ้นจากอุ้งมือของดอกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ด้วย หล่อน ก็ค่อยพลิกกลายหงายขึ้นพลโทวิชาญเห็นเรือนร่างของสาวสลามเต็มตายอมรับว่ารูปร่างประทัดรัดนั้นทุกอย่างมีขนาดพอดีทั้งสิ้นไม่มากไม่น้อย จะว่าไปแล้วก็น่ารักน่าชังซะด้วยเอางี้ก็แล้วกัน ฉันให้เป็นห้าหมื่นบาทเธออยู่ที่นี่ได้สบาย ไม่มีใครมาทำลายเธอได้อย่างเด็ดขาดฉันจะเลี้ยงดูเธอในฐานะเมียคนหนึ่งก็แล้วกัน พลโทวิชาญ ว่าพร้อมทั้งลุกไปที่โต๊ะคว้าเงินมาปึกหนึ่งเป็นแบงค์ใหม่เอี่ยมหอมกุ่นวางลงที่สะดือของหล่อน คำว่าหมูน้อยเขี้ยวตันกับเมินหน้าไปทางอื่นบีบน้ำตาออกมาอีกระลอกไม่ยอมแตะต้องเงินห้าหมื่นซะด้วย อ่อนยังสาวอยู่นะคะเสียตัวทั้งทีแค่ห้าหมื่น ถ้าอ่อนเสียให้ประจักษ์ศิลป์มีหวังได้เป็นล้าน นี่อุตส่าห์เก็บความสาวให้ท่านก็มาปั้มเอาไปซะแล้ว เขาคว้าเงินปึกนั้นไว้ตกลง ฉันจะโอนเข้าบัญชีเธอสองแสนก็แล้วกัน ฉันไม่มีให้มากกว่านี้หรอกนะ เพราะฉันเป็นข้าราชการไม่ใช่พ่อค้า จะได้มีเงินนอนในแบงค์มากๆนี่เราไปแบงก์กันนะอ่อนหยุดร้องไห้กระทันหัน เพราะทุกอย่างเข้าล็อกอ่อนหวังว่าคงรักษาคำพูดนะคะ เฮ้ยคนระดับฉันจะไม่รักษาคำพูดได้อย่างไร งั้นอ่อนขอกลับห้องก่อนนะคะว่าแล้วก็ลุกโชว์เรือนร่างกระทัดรัดแบบเก๋งสปอร์ตแต่ได้ส่วนสัตว์เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป นอนในห้องนี่แหละตกลงนะ พลโทวิชาญคว้าร่างไว้แล้วเริ่มบทใหม่แต่กลับต้องผิดหวังเพราะอ่อนมุดตัวหนีจนได้นั่นเท่ากับมีค่ามีราคาขึ้นมาอ่อนเพ่นไปคว้าเสื้อผ้าไปด้วยและเข้าห้องล็อกประตูข้างในเรียบร้อย พลโทวิชาญงุ่นง่านหนัก เพราะของอะไรที่ยากจะทำให้เกิดความอยาก ของอะไรที่ง่ายๆความอยากแทบไม่มี เขาเคาะประตูอ่อนเปิดประตูสิเราตกลงกันด้วยดีด้วยไม่ใช่หรือ ฉันต้องการเธอนะ ท่านกลับไปนอนเถอะค่ะอ่อนระบบไปหมดแล้วพรุ่งนี้ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยอ่อนจะเป็นของท่านทันทีค่ะ สงสารอ่อนเถอะนะคะ นายพลนักรักจำต้องแบกความเครียดกลับห้องข่มใจข่มกายลงอย่างยากเย็น เพราะมันตื่นเลิศไปไกลสุดกูหวังที่จะขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองนั่นเอง หมู่บ้านศรีจันทร์ นายจันทร์เอาควายไปมัดที่ท้องนาเพื่อให้มันได้เลาะเหล็มหญ้าซึ่งมีเพียงสองตัวเท่านั้น แต่เดิมนั้นเลี้ยงไว้ในไถนาทว่าเวลานี้ฐานะนายจันดีขึ้น เลยใช้รถไถนาแทนควายอีกประการหนึ่ง ควายสองตัวนี้อายุมากและกลายเป็นควายแก่ ราตรีไม่ยอมให้ผู้เป็นบิดาขายเพราะถ้าขายก็คงต้องถูกเข้าโรงฆ่าสัตว์ทันที เลยเลี้ยงควายไปเรื่อยๆจนกว่ามันทั้งคู่จะล้มลงซะก่อน เมื่อจันกลับมาแล้วปรากฏว่ามีรถจิ๊บทหารจอดอยู่ลานบ้าน เขารีบขึ้นไปบนบ้าน พบนายทหารกับเมียนั่งคุยกันอยู่อุไรพูดคุยกันนาย นี่พี่จัน พ่อของราตรีไหมล่ะคะพี่จัน นี่ ผู้พันถาวรกับคุณนายติ๋ว ข้ารู้จักก็เพิ่งเจอที่ร้านเสริมสวยราตรีสองถึงสามครั้งนะ อุไรบอก ฝ่ายทหารกับเมียรีบไหว้ก่อนเพราะอ่อนอาวุโสกว่า ฝ่ายอาวุโสรีบรับไหว้แล้วนั่งลงเก้าอี้รับแขกใหม่เอี่ยมที่ราตรีซื้อเอามาให้นี่เอไปหาหน้าหมาท่ามารองรับแขกสิอุไร ข้าก็รอพี่จันมานี่แหละ ไม่ต้องก็ได้จ้าพี่อุไร ติ๋วบอกแต่อุไรก็เข้าไปหลังบ้านซะแล้ว เมื่อก่อนนั้นรับแขกจะใช้เพียงน้ำเย็นแต่เวลานี้ราตรีให้ผู้เป็นแม่รับแขกด้วยน้ำชาหรือกาแฟ เพราะสังคมที่สูงขึ้นนั้นของหล่อนนั่นเอง พี่จันคงรู้นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้คนราตรีได้เสียกับประจวบนะ คนราตรีได้กับผู้การวิชาญนายของผม และซึ่งตอนนั้นที่โอไรไปก็เจอมาแล้ว รู้ผูกพันแล้วมีอะไรเหรอแล้วทำไมถึงได้มาถึงที่นี่ ก็คือตอนนี้คนราตรีเป็นอิสระจากเสียประจวบแล้ว เจ้านายพบว่ายังรักและคิดถึงอยู่นะครับก็เลยส่งผมมาให้เป็นทูตเจรจา แต่ว่ามาแล้วไปพบคุณราตรีก็เลยอยากจะขอคุยกับพี่จันกับพี่อุไรซะเลย จันถอนหายใจยาวเหยียด เฮ้ย ข้าน่าหมดโอกาสที่ตัดสินใจใดๆแล้วและไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับวิถีชีวิตของราตรีมันอีกต่อไปแล้ว ขณะนั้น อุไรก็เสิร์ฟน้ำชาและนั่งลงร่วมวงสนทนาด้วย เพราะอะไรเหรอครับพี่จันพี่อุไรเธอนั้นไม่อยากยุ่งเรื่องนี้นะ พันโทถาวรถามจัน ถอนหายใจอีกครั้ง เฮ้ย ก็เพราะการกำหนดกฎเกณฑ์ให้ราตรีมันตบแต่งกับคนโน้นคนนี้ สุดท้ายชีวิตคู่มันก็ล้มเหลว มันกลายเป็นบาปในใจของข้าทั้งสองคน พูดแค่นี้ผู้พันกับคุณนายคงเข้าใจแล้วสินะ ติ๋วสอดขึ้นทันที ก่อนหน้าที่คุณราตรีจะเข้าอยู่ในเมืองนะก็แต่งงานก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ ก็เพราะข้าก็อะไรนี่แหละที่ไปกาเกณฑ์ให้มันได้กันนะ คนเหนือเราเนี่ย พูดอยู่เสมอว่าผู้หญิงจะมีผัวน่ะมันก็เหมือนกับซื้อหวยถ้าโชคดีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งหมายถึงได้ผัวดีครบถ้วนครบกระบวนความ ได้ผัวดีน้อยหน่อยก็ถูกรางวัลรองลงมา จนถึงรางวัลเลขท้ายสองตัว จึงเป็นรางวัลที่ต่ำที่สุด หมายถึงได้ผัวที่ดีมีอยู่บ้างแล้วก็ดีน้อย แล้วก็ลูกราตรีคันเนี่ยนอกจากมันจะไปถูกสองตัวแล้วมันจะถูกกินรวบด้วยนะ ข้ากับเมียเนี่ยถึงได้สงสารมันหนักทั้งๆที่มันเนี่ยมีลูกเป็นทรัพย์ ผู้พันกับคุณนายเนี่ยคงยอมรับเรื่องนี้นะครับ แน่นอนครับพวกเราเนี่ยยอมรับว่าคุณราตรีเนี่ยสวยน่ารักรูปร่างดีอัธยาศัยใจคอก็ดีหมด แต่ว่าก็มาอาภัพเรื่องคู่ครองนะครับ พันโทถาวรกล่าว ฉันก็ยอมรับนะคะอย่างเสี่ยประจวบนี่ชีวิตของคุณราตรีก็น่าจะไปได้ด้วยดี แต่ก็ดันมาเสียชีวิตซะก่อนซะงั้นน่ะ ติ๋วเสริม เพราะงั้นข้าก็เลย ไม่อยากจะกักเกณฑ์อะไรกับชีวิตคู่ของมันอีกแล้ว ลูกจะแต่งกับใครที่ไหนยังไงก็สุดแท้แต่มันเถอะ ข้าน่ะสงสารมันจริงๆ จัน เอ่ยเสียงเคลียอุไรสอดขึ้นบ้าง ค่ะข้ากับพี่จันน่ะก็อยู่กันสุขสบายดีกับเพราะราตรี แต่ราตรีเนี่ยมันกลับไม่มีความสุขเลยตลอดตลอดช่วยคนไปทั่วระยะนี้ นี่ได้ข่าวว่า ระยะนี้คนราตรีถูกด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ลูกของเสี่ยประจวบระรานชีวิตใช่ไหมครับพันโทถาวรรีบถาม อืมก็เห็นบอกว่าอย่างนั้นนะ แต่เราข้าเนี้ยคงไม่มีโอกาสและไม่มีทางสู้หรอก งั้นเอางี้ไหมครับพี่จันกับพี่วรัยให้คุณราตรีเนี่ยกลับไปหาท่านผู้การซะแล้วเข้าอยู่ในค่ายกับท่านนะ แล้วท่านจะพาออกหน้าออกตา ท่านก็ยินดีที่จะอ้าแขนรับเลยให้ผมกับแฟนมาถึงที่นี่ไงล่ะครับ ใช่ค่ะถ้าคุณราตรีอยู่ข้างนอกแบบนี้มีหวังถูกดรประจักษ์ศิลป์จับตัวได้สักวันนะคะ เพราะดรเข้าใจว่าคุณราตรีวางระเบิด และฆ่าเสี่ยประจวบคิดจะแก้แค้นยังไงล่ะคะ ให้คุณราตรีกลับไปอยู่กับท่านผู้การเถอะนะคะ อุไรหน้าเสียเอ่ยเสียงสั่นเครือ และท่านผู้การไม่รังเกียจได้นะคุณนาย นี่ถ้ารังเกียจจะให้ฉันกับพี่ถาวรมาตาทำไมล่ะคะ แล้ว ลูกเมียผูกพันกันล่ะ เรื่องนี้พี่อุไรไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าท่านน่ะ หย่ากับคุณหญิงตั้งนานแล้ว คุณหญิงเป็นอัมพาตด้วยค่ะ ลูกชายท่านผู้การก็โตแล้วไม่มายุ่งด้วยหรอกวางใจได้เลยนะคะเรื่องนี้น่ะใช่ครับ ท่านนะยกย่องคุณราตรีออกหน้าออกตา พูดแค่นี้พี่จันกับพี่โอเรก็คงไม่ต้องถามเรื่องอื่นอีกนะครับ ข้าน่ะสงสารลูกอยากให้ลูกปลอดภัยทุกวันนี้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย หลายวันก่อนก็ออกทีวีข้าเจ้ากลัวเหลือเกิน กลัวว่าเขาเนี่ยจะอาฆาตแค้นต่อราตรีมันนะ ผู้พันคุณนายคะเนี่ยคงจะบังคับรับปากอะไรไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้ว มันก็อย่างที่ข้าบอกไปแล้วเนี่ยว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยว เรื่องนี้ทำให้ลูกข้าเจ็บมามากแล้ว แต่ว่าท่านนายพลรักคุณราตรีจริงๆนะพี่จัน ไว้ผู้พันเจอตัวราตรีก็พูดกันเองนะ ข้าไม่อยากยุ่งเรื่องนี้แล้วละ โอ้ไรแกก็อย่าไปพูดเรื่องนี้กับลูกมันนะ แต่พี่จันเวลานี้นะ ลูกเรากำลังมีภัยนะเนี่ย อะไรแกก็ต้องรู้จักคำว่าเจ็บแล้วจำสิวะ นายจันบอกอัญพัญญา ผมต้องขอโทษผู้พันและก็คุณหญิงด้วยนะที่ต้องพูดแบบนี้ครับ และผมจะคุยคุณราตรีได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย เรื่องนี้ คงต้องบอกนี่นะนะว่าราตรีมันออกช่วยเหลือชาวบ้านทุกอำเภอ เพื่อจะเตรียมตัวออกหาเสียงเลือกตั้ง ข้าก็บอกไปถูกเหมือนกันนะ ถาวรกับวราพรมองหน้ากันนิดหนึ่งแล้วรีบถาม และเวลาเนี้ย คุณราตรีไปที่ไหนกับใครพี่จันบอกความจริงให้เรารู้สักหน่อยได้ไหมคะ ไปเลี้ยงรับเลขาพรรคที่โรงแรมใหญ่ในเมืองเนี่ยไปกันได้สองสามวันแล้วล่ะ จากนั้นข้าไม่รู้ว่าเขาจะเลยไปที่ไหนกันต่ออีกบ้าง ไปกับใครบ้างคะ ก็ชุดของเขานั่นแหละ มีอานนท์ ยุทธสถิต นี่อีกไปเดี๋ยวนานจันบ้านใหม่ราตรี กับนายมุยคนขับรถก็จะมารอที่นี่ไม่รู้ว่าราตรีกับพวกนั้นมันจะแวะมาที่นี่หรือเปล่าหรือว่าจะเลือกวิธีอื่นอันนี้ข้าก็บอกไม่ได้นะ เอาไงดีล่ะพี่ถาวรเราจะรอดีไหมคะ เดี๋ยวนี่ถ้าเกิดคุณราตรีไม่แวะที่นี่เลยไปที่อื่นอย่างพี่จันว่าเราอาจจะเสียเวลาแย่เลยนะ จริงด้วยนะ งั้นตกลงเราไปก่อนก่อนแล้วค่อยติดต่อมาทีนะครับ จากนั้นทั้งสองก็จำต้องลา เพราะไม่สามารถรอได้เนื่องจากยังไม่รู้ว่าราตรีจะมาหรือไม่ ชั่วโมงต่อมารถตู้คันนั้นก็แล่นเข้ามาจอดที่ลานบ้าน มุยเป็นคนขับเช่นเดิมบราตรีอานนท์สถิตยุทธและหนานจันทร์ลงมาจากรถบราตรีคงสั่งให้แวะรับคนทั้งสองที่บ้านใหม่ ราตรีเดินคอเคียงไปกับอานนท์เป็นคู่สุดท้าย ขึ้นมาบนบ้านโอไรรีบดึงแขนราตรีเข้าไปใต้ถุนบ้านซะก่อน ไม่ยอมให้ขึ้นไปข้างบนโดยอานนท์ตามมาโดยอัตโนมัติ นี่แม่เป็นอะไรเหรอจ๊ะ อานนท์ ข้าขอพูดกับราตรีมาหน่อยนะ อานนท์ถอยฉากทันที โดยขึ้นไปบนบ้านพร้อมกับพวกนั้น ราตรีมองตามหลังเขานิดนึง แล้วหันมาทางโอไรพูดเป็นมารดาถามเสียงเบามีอะไรเหรอ แม่ ก็ไม่ได้จะคุยเองนะ ทั้งสองคน นั่งลงที่แหย่งช้างแกะสลักว่าไปสิจ้าแม่ ข้าเมื่อกี้พันโทถาวรกับคุณนายติ๋วเนี่ยมาหาเองนะสิวะราตรีถอนใจทันทีเออ แล้วเขาว่าไงบ้างล่ะจ๊ะ พันโทถาวรนะบอกว่าผู้การยังรักและยังคิดถึงเองอยู่ ขอเองกลับไปอยู่กับเขา ผู้พันก็จะได้ปลอดภัยเพราะเขารู้ว่าดอกเตอร์ประจักษ์ศิลป์แค้นหนักที่อาเซียประจวบตายเพราะเข้าใจว่าเองวางแผนฆ่า เพราะเองน่ะรอดมาคนเดียว พันโทถาวรนะบอกผู้การจะเอาเองออกหน้าออกตาด้วยนะเองจะว่ายังไงล่ะ แล้วแม่ว่ายังไงล่ะจ๊ะหล่อนย้อนถามเสียงเบาๆข้าน่ะเห็นดีด้วยนะราตรีใครมันจะมีวาสนาเนี่ยเป็นคุณนายผู้การอย่างเองวะ แถมชีวิตก็ปลอดภัยด้วยไม่มีใครกล้าทำอะไรเองอีกแล้ว แม่น่ะเป็นห่วงความปลอดภัยของเองนะ จนแม่เนี่ยนอนไม่หลับเลยนะ ราตรีเอ้ย แล้วแม่กับพ่อบอกผู้พันกับคนในติ๋วว่าไงบ้างล่ะจ๊ะ พ่อของเองเนี่ยก็พูดแบบเก่านั่นแหละไอ้เรื่องคู่ครองเนี่ยให้เองตัดสินใจเองเพราะว่าเข็ดหลาบที่ทำให้เองต้องผิดหวัง แล้วแม่ว่าน่ะประโยชน์ของผู้การซะเถิดนะ ชีวิตเองจะได้ เด็ดขาดปลอดภัยนะ แม่ฟังนะ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฉันจะไม่ขอเป็นเมียน้อยเมียปลายใครอีกแล้ว เองเนี่ยจะไปเป็นเมียหลวงคนธรรมดามันคุ้มครองอะไรเองไม่ได้นะอีกอย่างมันก็ไม่ดีไม่เด่น เองผิดหวังเรื่องนี้ทั้งทีให้มันเด่นไปสิลูก โดยการเป็นเมียน้อยผู้การอย่างเงี้ยเหรอ ใครมันก็ยอมรับนี่เขาจะพาเองออกหน้าออกตาด้วย แม่ถ้าฉันบอกว่าฉันรักอานนท์แล้วล่ะ ก็ได้เองบอกว่าไม่มีอะไรกับมันไม่ใช่หรือ วันก่อนข้าก็ถามถึงแล้ว ก็ใช่แม่เราไม่มีอะไรกัน แต่ว่าเรารักกัน เอ๊ะยังไงกันนะข้าไม่เข้าใจ ก็ฉันกับอานนท์เนี่ยรักกันจ้ะแม่แต่ว่าเราไม่เคยเสียตัวให้กันแม่เข้าใจไหมจ๊ะ ไปไหนไปด้วยกัน แต่ไม่เสียตัวให้กันเนี่ยมันอดได้เหรอแม่ถามตรงอย่างนี้แหละ ได้สิจ้ะแม่อานนท์น่ะเขาเป็นคนจริงนะไม่ยอมทำลายใครได้เล่นหรอก แม่อย่าพูดเรื่องนี้เรื่องที่ผู้พันถาวรกับคุณนายติวมาหาฉันให้อานนท์รู้ล่ะฉันโกรธแม่จริงๆด้วย เราจะไม่มาหาแม่อีกเลย นี่เองจะทำแบบนั้นไม่ได้นะราตรีเองต้องกลับหาพ่อกับแม่สิ ฉันรักอานนท์จ้ะแม่ แต่แม่ก็มาสนับสนุนยัดเยียดฉันให้คนอื่น ดูพ่อสิพ่อยังเป็นกลางเลยนะ แต่ว่าข้าหวังดีตัวเองนะราตรี งั้นแม่ก็ฟังไว้นะจ๊ะ ถ้าพลาดจากอานนท์แล้วฉันจะไม่ขอมีผัวอีกต่อไปเลย ฉันจะเป็นนักการเมืองฉันจะเป็นรัฐมนตรีหญิงคนแรกของภาคเหนือให้ได้แม่ฟังแล้วก็จำคำของฉันไว้นะจ๊ะ ราตรีอุไลหลุดปากมองตามร่างของลูกสาวแสนสวยซึ่งก้าวขาขึ้นบันไดไปอย่างรวดเร็วเฮ้ย อะไรกันทำไม มันยังเป็นถึงนักการเมืองเนี่ย เรารู้ว่าสู้เป็นเมียผู้การไม่ได้ใครๆก็ได้คุณนายไปทางไหนทหารก็จะเบ๊กันพรึบพรับไปหมด สจจำลองดีใจมากที่คณะของราตรีมาถึงอำเภอแม่สาง อันเป็นอำเภอเหนือสุด คณะทั้งหมดขนข้าวของขึ้นบ้านสจคนดัง ซึ่งมีบ้านรับรองแขกทางการเมืองอยู่ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นร้านขายของชำคุณราตรีคุณอานนท์ คุณสถิตคุณยุทธ โปรดพักบ้านผมหลายๆคืนเลยนะครับ เพราะที่นี่ต้องการความช่วยเหลือ จำลองบอกหลังจากที่คนนั่งพร้อมหน้ากันแล้วมีปัญหาอะไรบ้างว่ามาสิคะ คุณจำลองมีปัญหาอะไรบ้างครับลองพูดมาสิครับ เอ่อที่เดือดร้อนที่สุดเห็นจะเป็นสะพานข้ามหมู่บ้านห้วยล้อกับหมู่บ้านดินแดงนะครับทางอำเภอเนี่ยก็เกี่ยงกรมทางหลวงส่วนกรมทางหลวงบอกว่าเป็นเขตสุขานะครับ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ใช่ไหมใช่แล้วครับเลยไป สองถึงสาม หมู่บ้านเท่านั้น เวลาเนี้ยชาวบ้านต้องลุยน้ำข้ามไปเป็นที่ลำบากมากเลยครับ ผมจะออกหน้าจริงจังก็ไม่ได้ติดขัดตรงงบประมาณ เกิดไปต้องชนกับฝ่ายตรงข้ามของเรานะครับ แล้วสจเอคนอื่นที่อยู่พรรคอื่นนะเขาไม่คิดทำบ้างเหรอ โอ้ยไอเรียบเป็นเหรอมันก็อ้างว่ามันจะทำนะครับแต่มันก็ไม่เห็นทำสักทีมันป่าวประกาศทุกวันครับ คนบราตรีกับคนอานนท์มาก็ดีแล้วล่ะถ้าทำอะไรขอให้ทำเลยนะครับคะแนนเสียงอาจจะได้บานเลย อานนท์รีบถามแล้วกว้างลึกขนาดไหนแล้วครับ ห้วยเนี้ยก็ลึกอยู่ประมาณสองถึงสามเมตรอยู่นั่นแหละครับ กว้างราวแปดเมตรไม่เกินสิบเมตรหรอกครับ แล้วต่อเดิมเนี่ยเป็นสะพานอะไรล่ะครับ สะพานไม้ครับสร้างมาสามสิบกว่าปีแล้วมันอายุใช้การไม่ได้ ทางอำเภอก็สั่งให้รื้อทิ้งแล้วไม่ยอมมาทำสักที ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันนะครับ ราตรี หามาทางพรรคพวกเถอะ เราจะสร้างเป็นคอนกรีตก็ไม่ได้นะต้องขออนุญาตเป็นการใหญ่นะ แล้วก็รอรออีกนานถึงจะรับการอนุมัติต้องให้ช่างโยธามาสำรวจแบบนี้ฉันว่าไม่ทันกินนะ ถ้าเราจะสร้างสะพานชั่วคราวก่อนจะดีไหม ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ คุณมราตรีระบบราชการไทยก็รู้รู้กันอยู่ว่าช้าเป็นเต่าเลยนะครับใช่ไหมนนท์ คงเป็นแบบนั้นแหละอานนท์หันไปทางสจจำลองพี่รองครับ งบประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยผมหมายถึงสะพานไม้ชั่วคราวนะ ที่ปิกอัพสามารถข้ามได้ อ๋อเท่าที่ผมกะไว้นะครับประมาณแสนห้าไม่รวมค่าแรงอายุการใช้งานก็ราวๆห้าปีเป็นอย่างน้อยนะครับ อานนท์หันมาทางราตรีไหวไหมคุณแสนห้านะ ถ้ารวมค่าแรงแล้วก็คงตกอยู่ไม่เกินสองแสน ฉันพร้อมเรื่องเงินนะอานนท์พรุ่งนี้สั่งให้ทำได้เลยก็ได้ คุณถามข้อมูลจากพี่จำลองแล้วกันนะ อานนท์หันมาทางสจจำลองเออทางนั้นลงมือทำเนี่ยจะต้องทำการอย่างไรบ้างครับ อันดับแรกนะครับต้องเข้าไปแจ้งให้ทางอำเภอทราบซะก่อนจากนั้น เราก็ให้ช่างเขาไปสำรวจ ซึ่งช่างก็เป็นชาวบ้านนี่แหละครับแค่สะพานไม้ชั่วคราวคงไม่ต้องมีพิธีบริตองอะไรมากนั้นผมก็จะเรียกชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านมาประชุมกัน เพื่อจะบอกให้พวกเขารู้ว่าคุณราตรีกับคณะเนี่ยได้บริจาคเงินสร้างสะพานชั่วคราวใช้กันด่วนๆไม่เกินห้าวัน ทำตั้งกลางวันและกลางคืนนะเสร็จแน่นอนครับ แล้วพี่ลองคิดว่าอะไรมันจะง่ายอย่างนั้นเหรอ แล้วมันจะมีอะไรอีกครับ คุณอานนท์ที่ลีลีรอกันอยู่เนี่ย ก็เพราะเงินลูกเดียว ถ้าคุณราตรีบอกว่าเงินพร้อมก็จะมีปัญหาอะไรเถอะครับ อานนท์ ถอนใจนิดหนึ่ง ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย พรุ่งนี้ดำเนินการได้เลยครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นว่าปัญหามันจะไม่มีสำหรับการทำงานนี้ อืมวางใจเลยครับ ขอให้มีเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โอเคเงินพร้อมพรุ่งนี้เช้าดำเนินการได้เลยนะคะ ราตรีบอกโอเค ครับผมเดี๋ยวขอตัวปรึกษาพรรคพวกหน่อย เชิญพักผ่อนตามสบายนะครับเดี๋ยวผมสั่งแม่บ้านเข้าครัวก่อน พี่รองไม่ต้องทำอะไรมากหรอกนะของกินง่ายๆก็พออ๋อคุณราตรีไม่ต้องห้ามหรอกครับ ช่วยผมมาตั้งเท่าไหร่แล้วไอ้ผมได้ตอบแทนบ้างสิครับ ว่าแล้วก็ลงเรือนไปทันที ถ้าอย่างนั้นคุณราตรีพักห้องนี้นะครับคุณนนท์คุณยุทธคุณสถิตพักห้องทางขวามือ ส่วนผมกับลุงนานจันเนี่ยจะพักด้านหลังนะครับมุยจัดการทุกอย่าง โดยเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ในห้องเรียบร้อย จากนั้นคนทั้งหมดก็หันหน้าเข้าปรึกษากันทันที มาถึงอำเภอนี้แล้วต้องจ่ายแล้วถึงสองสามแสนนะคุ้มกันไหมครับ เนี่ยคะแนนเสียงที่จะได้รับนะผมก็ยกขึ้นมาเป็นข้อสังเกตเลยนะยุทธเอ่ยขึ้น เออแต่ฉันว่าคุ้มนะเพราะว่าการสร้างสะพานศาลาพักหรือว่าบ่อน้ำเนี่ย คนโบราณเขาบอกว่าขุดน้ำบ่อก่อศาลาราใครสร้างเราได้อานิสงส์มาก เออคนละตีเราไม่ต้องการอานิสงส์อะไรนะครับ เราต้องการคะแนนเสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ยุทธคุณเข้าใจผิดแล้วนะคนเราเนี่ยสร้างอะไรให้ใครนะ่ะมันก็ต้องอานิสงส์มาก่อนสิ ถ้าได้อานิสงส์แล้วล่ะ คะแนนเสียงนิยมก็จะตามมา มันจะหยั่งรากฝังลึกของมันเองนะ คุณจำไว้นะคะ ฉันจะสร้างสะพานนี้โดยไม่ใส่ชื่อพรรคหรือว่าชื่อพ่อเราแม้แต่คนเดียวจะไม่ขอคะแนนเสียงจากชาวบ้านด้วย และจะไม่จำลองหรือให้ใครเขียนติดป้ายเอาไว้ว่าอภินันทการจากใครนะ ยุทธหันมาสบตากับสถิตแต่ก็เงียบงันไปเพราะรู้เจตนารมณ์ ถ้าราตรีพูดอย่างนี้ อานนท์ขยับเบาๆนี่คุณจะใช้เงินส่วนตัวหรือว่าใช้เงินของพรรคที่ยังมีอยู่เงินส่วนตัวค่ะ ราตรีบอกเสียงมั่นคง โอ้ งั้นถ้าถึงฤดูการเลือกตั้ง คนราตรีก็ทองหมดไปเยอะนะครับ สถิต ว่าเขาให้ก็ช่างมันเถอะค่ะฉันถือว่าฉันไม่ได้เอาไปซื้อเสียงทางรุ่นนะ ฉันจะสร้างเสียงที่เป็นสาธารณสถาน ซึ่งถ้าไปยอมสร้างฉันคิดแค่นี้แหละโอเคครับ งั้นเราพักผ่อนกันนะ ผมขอตัวสักสองชั่วโมงอานนท์รีบตัดบททั้งลุกออกไปจากเก้าอี้ และเดินออกจากบ้านเขารู้ทันทีว่ามีคนเดินตามจึงถามขณะออกจากประตูรั้วคุณตามผมมาทำไมครับ